สวัสดีครับ วันนี้ตอนกลางวันครูให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดกัน ซึ่งการที่เราจะทำในหน้าที่สี่ได้ นักเรียนต้องกลับย้อนไปดูหน้าที่สามนะครับ ซึ่งวัสดุก็คือแก้วกับกระเป๋าผ้านะครับ เรามาดูแก้วน้ำนะครับ เหมือนวัสดุในกลุ่มที่สองนะครับ ก็จะได้แก่ไม้บรรทัด กล่องข้าว แล้วก็ขวดน้ำ ซึ่งวัสดุเหล่านี้เป็นพลาสติกเหมือนกับแก้วน้ำเลยนะครับ เราก็เลยจัดแก้วน้ำอยู่ในกลุ่มที่สองนั่นเอง ส่วนเพราะมันทำจากพลาสติกเหมือนกับไม้บรรทัด กล่องข้าว และก็ดินสอนั่นเอง ที่มาดูกระเป๋านะครับ ซึ่งเหมือนวัสดุที่อยู่ในกลุ่มที่หนึ่ง เพราะว่าทำมาจากผ้าเหมือนกับเสื้อนะครับ เหมือนกับเสื้อกระโปรง และก็ผ้าเช็ดตัวนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเหตุผลนะครับ แก้วน้ำอยู่ในกลุ่มที่สอง กระเป๋าอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ใครที่ไม่ทันนะครับ ให้หยุดวิดีโอไว้ แล้วก็เขียนบันทึกลงได้เลยนะครับ ส่วนใครที่เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูในหน้าที่ห้ากัน หน้าที่ห้านะครับ การสืบเสาะหานะครับ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมีลักษณะอย่างไรก็คือทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคำอธิบายจากข้อมูล ระบุปัญหาตั้งคำถาม สื่อสารคำอธิบายให้ผู้อื่นทราบนะครับ รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่มันเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นรวบรวมกลุ่มคนเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหา ทดลองมีการทดลองต่างๆนะเพื่อจะหาคำตอบ แล้วก็สอบถามจากผู้ที่รู้ อาจจะเป็นการค้นจากอินเทอร์เน็ต หรือว่าจากหนังสือเรียนแบบนี้ครับ นักเรียนก็ให้ขีดให้หมดเลยนะครับ ใครที่ขีดยังไม่หมดก็ให้ขีดถูกให้หมดทุกช่องเลยนั่นเองนะครับ นี่ก็สวัสดีครับ